แล้วจากประสบการณ์ของพวกเราเนี่ยผ่านพ้น เหตุการณ์ต่างๆนานามา ทั้งดีใจทั้งเสียใจมา มันก็ผ่านไปแล้วนะ ผ่านไปแล้วก็ผ่านแล้วก็ผ่านไป นานๆจึงหวนระลึกสักทีหนึ่ง เป็นความรู้สึกจางๆไปแล้ว คราวนี้หน้าที่ของเราที่มีต่ออารมณ์ปัจจุบันก็คือ เมื่อเรานึก ตึกไปถึงเหตุการณ์นั้น ก็คือรับรู้ว่าเรากำลังคิดถึงแล้วก็วางลงไป วิธีการตรงนี้เป็นวิธีการที่ แม้กระทั่งลงลึกไปสู่การชำระจิต ที่มันเป็นเรื่องที่มันผูกติดอยู่ในใจเราลึกๆแล้วมันฝัง อยู่ในอดีตของเราเนี่ย มันก็เป็นวิธีการในการ ชำระจิตด้วยนะ กระบวนการชำระจิตเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่เรามานั่งนึก หรือว่า เราจะแก้ไขอารมณ์ต่างๆไม่ใช่ คนที่มีความสามารถตรงนี้มันต้องผ่านกระบวนการมานะมาปฏิบัติ แล้วถ้าจะปฏิบัติให้ดีก็ต้องปฏิบัติเป็นกลุ่มแบบนี้ เพราะว่าเรามีกัลยาณมิตรในการที่ มีความพร้อมเพรียงใจกัน ในการที่เราจะอยู่กับความนิ่งความสงบของใจ ตื่นรู้รับรู้สิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงเนี่ย ขณะที่เรากำลังนั่งดูลมหายใจขณะที่เรากำลังเดินจงกรม ความเข้มแข็งของจิตของเราเนี่ยมันจะมากขึ้น เรามีความคุ้นเคย แล้วก็ได้ยินได้ฟังธรรมะ การเดินมันเป็นการเกิดดับนะ เออเราเห็นใบไม้ โอ้เราพิจารณา โอ้มันเคยสด มันร่วงลงมาหมดหมดหมดอายุมันมันก็ร่วงลงมากลายเป็นใบไม้กรอบ ร่วงหล่นลงมาที่พื้น แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เราผ่านการได้ยินได้ฟัง เห็นว่าทุกอย่างนั้นมันเป็นเพียงแค่อนิจจังทุกขังอนัตตา โดยเฉพาะเรื่องอนิจจังที่เราเข้าใจได้ง่าย ก็คือ มันเกิดดำรงอยู่แล้วก็ หมดสิ้นไป พอเรา เห็นเท้าเราเดินไปก้าวหนึ่ง เมื่อมีความเกิดความดับความเกิดความดับ พอเราไปมอง เอาเมื่อกี้เราเดินเมื่อกี้เรานั่งเอาเมื่อกี้นั่งนั่งก็หมดไปแล้ว ก็เกิดดับเกิดดับลมหายใจเข้าก็เกิดก็ดับไปลมหายใจออกก็มาแทนที่ ลมหายใจออกหมดไปก็ลมหายใจเข้าก็มาแทนที่ สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่เราฝึกฝึกพวกเนี้ยก็คือการเรียนรู้เรื่องการ เกิดตั้งอยู่ดับไป เพราะว่าจากจุดตรงนี้มันเป็นจุดที่ทำให้เรา เห็นสรรพสิ่งทั้งหลาย มันเหมือนกันหมดเลยมันเป็นสูตร สูตรเดียวเลย มันเป็นกฎธรรมชาติเขาเรียกว่ากฎธรรมชาติ กฎเนี่ยมันแน่นอน ไม่ใช่ทฤษฎีทฤษฎียังมีการแปรเปลี่ยนได้ ดังนั้น กฎของธรรมชาติเนี่ย ท่านเปรียบเหมือนใบไม้ในกำมือ เพราะว่าใบไม้ในกำมือเนี่ยก็ใบไม้ใบเดียวหรือสองใบหรือสามใบ สิบใบร้อยใบพันใบมีกฎธรรมชาติแบบเดียวกัน ใบไม้ในป่าต้นไม้ในป่าก็กฎธรรมชาติแบบเดียวกัน ในจิตใจเรา สรรพสิ่งทั้งหลายทั่วจักรวาลก็กฎเดียวกัน ก็คือกฎอนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละ แล้วสภาพต่างๆที่มันแปรเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย ธรรมชาติก็เปลี่ยนให้เราเห็นทุกวัน แล้วเราไปเอาอะไรกับอารมณ์ ไปยึดไปติดกับอารมณ์ไม่มีประโยชน์ แต่เราก็คือมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดา ซึ่งเราไม่สามารถที่จะ ทิ้งไอ้สิ่งที่มันเป็นความผูกพันเป็นความรักความหวงแหน ในสิ่งต่างๆที่เรามี เมื่อเรายังเป็นปุถุชนอยู่ อาการที่เราทำได้ก็คือ รับรู้ แล้วก็ ยอมรับ แล้วก็พิจารณาให้ดีแล้วก็ พยายาม ดูว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่เรานะมันเป็นเพียงแค่สภาวะที่ผ่านมาแล้วผ่านไป อันนี้ก็คือเรื่องของ อารมณ์ที่กล่าวมาทั้งหมด เราคิดว่าเราทุกคนมีอารมณ์อยู่แล้วแล้วเราก็ จะได้ประโยชน์จากการที่เราทำความเข้าใจในเรื่องอารมณ์อย่างนี้ ได้ดียิ่งขึ้นนะสำหรับวันนี้ก็พอสมควร ในการ บรรยายธรรมะ เจริญพรนะเจริญพร